เออ โอ้โอ ได้แล้ว ได้เก็บกันแล้ว
คือมาแล้วก็ให้ได้กลับบ้านนิดนึงเนี่ย
ใช่ เออ โอ้โอ ได้แล้ว ได้เก็บกันแล้ว
คือมาแล้วก็ให้ได้กลับบ้านนิดนึงเนี่ย
ใช่ น้ำใสใส
บ้านเราเราตื่นเต้นนะเนี่ย เนาะ ไปเป็น โอ้ลูกไงพี่ชัด
ใหญ่สุดเท่านี้นะ
ตรงนี้
โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชม คลิปให้จนจบคลิป ดูทะเล ในถ้ำนั้นเดินเข้าไป ไหนอะ
ภาษาไม่เห็นรักประมาณนี้
อ๋อ ดูสิคะตัวน้อยๆ
เกินอ๋อเห็นหอย
มาหาหอยทะเลกันเพื่อนๆ หอยทะเล เออ โอ้โอ ได้แล้ว ได้เก็บกันแล้ว
คือมาแล้วก็ให้ได้กลับบ้านนิดนึงเนี่ย
ใช่ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชม คลิปให้จนจบคลิป ตัวเล็ก
หนูว่าช่วงที่จะเข้า summer แหละที่ตัวใหญ่
แต่เขายังตัวน้อยอยู่เลยไง ไหนอะ
ภาษาไม่เห็นรักประมาณนี้
อ๋อ ยายเพิ่งไปดาวรองเท้ามาใหม่
ดูเถอะ ดูไม่จืด ขี้ตะไคร้
พี่
ขี้ตะไคร่น้ำเกาะ
แต่เขายังตัวน้อยอยู่เลยไง ไปได้ไหม
ใช่ถ้าน้ำลง
ถ้าน้ำลงใช่ไหม
มันจะโผล่ทางโน้น
ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอเป็นกำลังอ๋อโผล่ได้เลยใช่ไหม
ใช่โผล่ได้เลย
อ๋อ ชายทะเล ดูสิคะตัวน้อยๆ สายลม และแสงแดดค่ะ ไปได้ไหม
ใช่ถ้าน้ำลง
ถ้าน้ำลงใช่ไหม
มันจะโผล่ทางโน้น
น้ำใสใส
บ้านเราเราตื่นเต้นนะเนี่ย เนาะ
ตัวเล็ก
เนื้อมังกี้ก่อน
อ๋อโผล่ได้เลยใช่ไหม
ใช่โผล่ได้เลย
อ๋อ ชายทะเล ไหนอะ
ภาษาไม่เห็นรักประมาณนี้
อ๋อ
สงสัยมีช่วงเริ่มจะเข้าหน้าหนาวไปแล้วสายที่ตัวใหญ่
เหรอ
เนาะเริ่มจะเข้าหน้าหนาว
ดูสิคะเนี่ย
มาหนาวเงี้ย
เต็มเลย ไปได้ไหม
ใช่ถ้าน้ำลง
ถ้าน้ำลงใช่ไหม
มันจะโผล่ทางโน้น
อยู่นะหอยแต่หอยตัวน้อยเกิน เนาะ ทะเลน้ำกำลังลงพอดีไง ดูทะเล ในถ้ำนั้นเดินเข้าไปได้ไหม
ใช่ถ้าน้ำลง
ถ้าน้ำลงใช่ไหม
มันจะโผล่ทางโน้นสงสัยมีช่วงเริ่มจะเข้าหน้าหนาวไปแล้วสายที่ตัวใหญ่
เหรอ
เนาะเริ่มจะเข้าหน้าหนาว
ดูสิคะเนี่ย
มาหนาวเงี้ย
เต็มเลย ตัวเล็ก สายลม และแสงแดดค่ะ แต่เขายังตัวน้อยอยู่เลยไง
ร้านมันก็ไม่ได้เพื่อนฟัง
อ๋อโผล่ได้เลยใช่ไหม
ใช่โผล่ได้เลย
อ๋อ
ดูเข้าไป
ชายทะเล เอ แต่ว่าตัวยังน้อยอยู่เลยเนี่ย เยอะเลยดูสิคะเนี่ย มาหาหอยเจอ แต่เขายังตัวน้อยอยู่เลยไง
ร้านมันก็ไม่ไปเล่าให้เพื่อนฟัง
เออเออ โอ้เออได้แล้วได้เก็บกันแล้ว
ได้เก็บกันแล้ว คือมาแล้วก็ให้ได้กลับบ้านนิดนึงเนี่ย
ใช่ เออเออ โอ้เออได้แล้วได้เก็บกันแล้ว
ได้เก็บกันแล้ว คือมาแล้วก็ให้ได้กลับบ้านนิดนึงเนี่ย
ใช่สายลม และแสงแดดค่ะ บ้านเขาก็ หาดทรายจะน้อยกว่าบ้านเรา ถ้าบ้านเราหาดทรายกว้าง ใหญ่
สงสัยมีช่วงเริ่มจะเข้าหน้าหนาวไปแล้วป่าที่ตัวใหญ่อะ
เหรอ
เนาะเริ่มจะเข้าหน้าหนาวตอนนั้นหนูมาหนาวเงี้ย
ดูสิคะเนี่ย เต็มเลย
สงสัยมีช่วงเริ่มจะเข้าหน้าหนาวไปแล้วป่าที่ตัวใหญ่อะ
เหรอ
เนาะเริ่มจะเข้าหน้าหนาวตอนนั้นหนูมาหนาวเงี้ย
ดูสิคะเนี่ย เต็มเลย
หนูว่าช่วงที่จะเข้า summer แหละที่ตัวใหญ่
หาดทราย ทะเล ดูสิเดี๋ยว โชว์ในถังให้เพื่อนๆดูสิ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอเป็นกำลัง
โอ้นู่นไงพี่ชัดมือน่ะ
ใหญ่สุดเท่านี้เนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าตัวยังน้อยอยู่เลยเนี่ย เยอะเลยดูสิคะเนี่ย มาหาหอยเจอ
หนูว่าช่วงที่จะเข้า summer แหละที่ตัวใหญ่
ไหนอะ
โอ้ภาษาไม่เห็นรักประมาณนี้
อ๋อ
บาง
หาดทราย ทะเล ยายเพิ่งไปดาวรองเท้ามาใหม่
ดูเถอะดูไม่จืดขี้ตะไคร้
พี่
ขี้ตะไคร่น้ำเกาะ
นี่ โอ้โห ดูสิ เดี๋ยว โชว์ในถังให้เพื่อนๆดูสิ
สงสัยมีช่วงเริ่มจะเข้าหน้าหนาวไปแล้วป่านี่มันตัวใหญ่อะ
เหรอ
เนาะเริ่มจะเข้าหน้าหนาวตอนนั้นหนูมาหนาวอย่างเงี้ย
ดูสิคะเนี่ย เต็มเลย เนี่ยตัวเล็ก
เดี๋ยวเนื้อมังกี้ก่อน
เออเฮอ
ไป
โอ้โอได้แล้ว
ได้เก็บกันแล้ว
ได้เก็บกันแล้ว
คือมาแล้วก็ให้ได้กลับบ้านนิดนึงเนี้ย
ใช่ ฮัลโหลยายเป็นยังไงมั่ง
เมื่อยดีเก็บหอย
<laughs> เมื่อย
เมื่อยดีก้มหลังเก็บหอย
หนูว่าช่วงที่จะเข้า summer แหละที่ตัวใหญ่
ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอเป็นกำลัง
สงสัยมีช่วงเริ่มจะเข้าหน้าหนาวไปแล้วป่านี่มันตัวใหญ่อะ
เหรอ
เนาะเริ่มจะเข้าหน้าหนาวตอนนั้นหนูมาหนาวอย่างเงี้ย
ดูสิคะเนี่ย เต็มเลย
โอ้ลูกไงพี่ซัดนึงน่ะ
ใหญ่สุดเท่านี้เนี่ย
ตรงนี้
ดูสิคะเพื่อนๆดูนี่หอยเต็มเลย แต่ว่าเขายังตัวเล็กอยู่ เออเฮอ
ไป